กรณีของคุณเสกหน่อยฮะเพราะว่ามีความเคลื่อนไหวนะครับกรณีของคุณเสกโลโซล่าสุดทางรองผู้อำนวยการสถาบันธัญรักษ์นะครับมีการส่งทนายไปดำเนินการฟ้องคุณเสกโลโซหลังจากที่ไปโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุถึงบุพการีในข้อหาหมิ่นประมาทรวมไปถึงความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ด้วยครับ ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนะครับนายแพทย์อังกูลภัทรากร รองผู้อำนวยการสถาบันธัญรักษ์กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขได้มอบหมายให้นายวรภพทัพศาสตร์ทนายความเดินทางไปยื่นฟ้องดำเนินคดีกับเสกโลโซหรือเสกสรรสุขพิมายราชาเพลงร็อกชื่อดังในข้อหาหมิ่นประมาทและผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์กรณีออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ข้อความหมิ่นประมาทด้วยถ้อยคำรุนแรงพาดพิงไปถึงบุพการีของนายแพทย์อังกูลโดยศาลจะนัดไต่สวนในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้นายแพทย์อังกูลได้เดินทางไปที่บ้านของเสกโลโซเพราะคุณการซึ่งเป็นภรรยาของคุณเสกนั้น เป็นคนขอร้องให้ไปในฐานะที่เคยดูแลเสกตอนเข้ารับการบำบัดและรักษาอาการติดยาเสพติดซึ่งเป็นเรื่องปกติในฐานะที่นายแพทย์อังกูลนั้นเคยดูแลคุณเสกมาก่อนหากคิดว่าเป็นการเข้าไปบุกรุกก็ควรไปฟ้องร้องดำเนินคดีไม่ใช่มาด่าพ่อแม่คนอื่นเหมือนที่เป็นอยู่ในขณะนี้ ก็จะมีการนัดไต่สวนกันกรณีดังกล่าวนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนครับ